สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสยองขวัญ คืนนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังไปฟังประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับพยาบาลสาวคนหนึ่ง ขณะปฏิบัติหน้าที่ในเวรดึก ที่โรงพยาบาลเก่าแห่งหนึ่งในภาคเหนือ โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นอาคารไม้ผสมปูนเก่าแก่ สร้างมาตั้งแต่สมัยสงคราม ผ่านเรื่องราวมากมาย และเคยมีผู้ป่วยเสียชีวิตมากกว่าที่จะนับได้ เรื่องที่คุณกำลังจะได้ฟัง ไม่ใช่ตำนานเล่าสืบต่อกันมา แต่เป็นเหตุการณ์จริง ที่ผู้เล่ายืนยันว่าเธอเจอกับตัวเอง และทุกครั้งที่เอ่ยถึง เธอยังรู้สึกขนลุก ราวกับสิ่งนั้นยังคงวนเวียนอยู่ไม่ไกล หากคุณชอบฟังเรื่องเล่าหลอนๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเรื่องเล่าสยองขวัญ เพื่อไม่พลาดทุกค่ำคืน ที่เราจะพาคุณไปสัมผัสเรื่องจริง ที่อาจทำให้คุณไม่กล้านอนคนเดียว และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่า ที่ชื่อว่า เวรดึก ที่ตึกอายุรกรรม โรงพยาบาลเก่าเมืองเหนือ
คืนนั้นเป็นคืนแรกที่เธอได้รับมอบหมาย ให้เข้าเวรดึกที่ตึกอายุรกรรมหลังเก่า ของโรงพยาบาลประจำจังหวัดในภาคเหนือ ตัวตึกเป็นอาคารไม้ผสมปูนสองชั้น เพดานสูงโปร่ง หน้าต่างบานเกล็ดเปิดปิดไม่สนิท ลมหนาวพัดลอดเข้ามาทำให้ได้ยินเสียงหวีดหิวตลอดทั้งคืน พื้นไม้ที่เก่าแก่ เดินไปแต่ละก้าวดังเอียดอาร์ตกลิ่นยา กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ คลุ้งไปทั่ว บางมุมยังคงมีร่องรอยสีหม่นๆติดอยู่ตามผนัง ที่คนเก่าล่ำลือกันว่า คือคราบเลือดของผู้ป่วยที่เคยเสียชีวิต พยาบาลสาวนั่งอยู่ในห้องพยาบาลเล็กๆ ที่มีเพียงโต๊ะเก่า เก้าอี้สองตัว และหลอดไฟสีเหลืองสลัวที่กระพริบเป็นระยะ เธอพยายามเขียนบันทึกเวชระเบียนของผู้ป่วย ขณะที่เพื่อนร่วมเวรอีกคนออกไปตรวจรอบตึก นาฬิกาแขวนบอกเวลาเกือบเที่ยงคืน ความเงียบเข้ามาปกคลุม จนได้ยินเพียงเสียงเข็มนาฬิกาเดิน ติ๊ก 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 เธอกำลังจะลุกไปต้มน้ำร้อน แต่แล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นจากปลายทางเดิน กึก กัก กึก กัก คล้ายเสียงใครลากอะไรบางอย่างบนพื้นไม้ ตอนแรก เธอคิดว่าอาจมีผู้ป่วยลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่เมื่อมองไปยังห้องพักผู้ป่วยทั้งหมด ทุกห้องยังคงปิดเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เงาใครลุกขึ้นจากเตียง เธอหยิบไฟฉาย เดินไปตามเสียงนั้นช้าๆ หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกก้าว แสงไฟกวาดไปตามทางเดินยาว สะท้อนเงาต้นไม้ที่พาดผ่านกระจกหน้าต่าง ทำให้บรรยากาศยิ่งน่าขนลุก จนมาถึงสุดทางเดิน สิ่งที่พบ กลับเป็นเพียงเก้าอี้ไม้หักเก่าตัวหนึ่ง ที่ถูกวางทิ้งไว้ตรงมุมตึก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เธอถอนหายใจเบาๆ คิดว่าคงหูแว่วไปเอง จึงหันกลับจะเดินไปที่ห้องพยาบาล แต่ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังตามหลังมา ก๊อก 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 เธอหันขวับกลับไป แสงไฟฉายส่องไปทั่วทางเดินที่ว่างเปล่า แต่เสียงฝีเท้ายังคงดังชัด เหมือนมีใครเดินตามมาเพียงไม่กี่ก้าว ลมหายใจเธอเริ่มติดขัด มือสั่นแทวจนไฟฉายเกือบหลุดจากมือ ก่อนที่เสียงนั้นจะหยุดลงกระทันหัน และบรรยากาศก็กลับมาเงียบสงัดอีกครั้ง เธอรีบก้าวเร็วๆกลับไปที่ห้องพยาบาล นั่งลงบนเก้าอี้ หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ พยายามปลอบตัวเองว่า คงเป็นเสียงไม้ลั่นเพราะอากาศหนาว แต่ในขณะที่พยายามทำใจให้สงบ เสียงเคาะเบาๆ ก็ดังขึ้นจากประตูห้องพยาบาล ก๊อก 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 เธอสะดุ้งเฮือก ลุกขึ้นไปเปิดประตูทันที แต่สิ่งที่เห็นคือทางเดินว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ลมหนาวพัดวูบเข้ามา พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆแว่วเข้าหู อยู่ด้วยกัน ได้ไหม คนทั้งตัวเธอลุกสู้ทันที มือรีบปิดประตูดังปัง ใจเต้นแรงจนแทบจะขาดใจ และนี่เป็นเพียงคืนแรกเท่านั้น ของเวรดึกในตึกอายุรกรรมเก่าแห่งนี้
หลังจากคืนนั้น พยาบาลสาวก็เริ่มหวาดระแวง ทุกครั้งที่ต้องเข้าเวรดึก ใจหนึ่งก็อยากลาออก แต่อีกใจก็พยายามบอกตัวเองว่า เธอเลือกเส้นทางนี้แล้ว และต้องเข้มแข็งให้ได้ คืนที่สองของการเข้าเวรทุกอย่างดูเงียบสงบในตอนแรก ผู้ป่วยส่วนใหญ่หลับลึก เหลือเพียงเสียงเครื่องวัดชีพจรที่ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แต่เวลาผ่านไปจนเกือบตีหนึ่ง เธอก็ได้ยินเสียงดังอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงลากเก้าอี้ ไม่ใช่เสียงฝีเท้า แต่เป็นเสียงเหมือนคนร้องไห้เบาๆ ฮือ ฮือ เสียงนั้นดังลอดออกมาจากห้องเก็บของเก่าที่ปลายทางเดินชั้นสอง ห้องที่ถูกล็อกตายมานานหลายปี เธอใจเต้นแรง แต่ด้วยหน้าที่พยาบาล จึงหยิบไฟฉายเดินไปตรวจช้าๆ แต่ทุกย่างก้าวกลับยิ่งทำให้เสียงร้องไห้ดังชัดขึ้น เมื่อถึงหน้าห้องเก็บของ เธอหยุดยืนหายใจหอบ แสงไฟฉายส่องไปยังประตูไม้เก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ และแน่นอนมันถูกล็อกกุญแจแน่นหนา แต่เสียงร้องไห้ยังคงดังออกมา คล้ายมีใครถูกขังอยู่ข้างในจริงๆ เธอค่อยๆยกมือแตะลูกบิด ทั้งที่รู้ว่ามันถูกล็อก และทันใดนั้น ความเย็นยะเยือกก็แผ่ซ่านขึ้นมาตามแขน จนเธอเผลอปล่อยมือออกมาเอง เธอหันหลังจะกลับไป แต่หางตากลับเหลือบเห็นเงาร่างผู้หญิง ผมยาวปรกหน้า ยืนก้มอยู่ตรงมุมทางเดิน เพียงเสี้ยววินาทีที่เธอเห็น ร่างนั้นก็เลือนหายไป เธอรีบวิ่งกลับมาที่ห้องพยาบาล นั่งหอบหายใจแรง มือสั่นจนแทบจับปากกาไม่อยู่ เพื่อนร่วมเวรที่เพิ่งกลับมาจากตรวจอีกฝั่ง เห็นท่าทางแปลกๆ จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอไม่กล้าพูดรายละเอียด เพียงแต่ส่ายหน้าแล้วตอบเบาๆว่า ไม่มีอะไร แค่เหนื่อยนิดหน่อย คืนนั้นทั้งคืน เธอไม่กล้าแม้แต่จะออกไปเดินตรวจอีก ได้แต่นั่งนิ่ง ฟังเสียงร้องไห้ที่ยังดังแผ่วไปเรื่อยๆ ราวกับไม่เคยหยุดลงเลย คืนที่สาม เธอตั้งใจว่าจะไม่ปล่อยให้ความกลัวครอบงำ จึงนำพระที่แม่ให้ห้อยคอมาด้วย หวังว่าจะช่วยให้รู้สึกอุ่นใจขึ้นบ้าง ตึกอายุรกรรมในคืนนั้น เงียบผิดปกติ แม้แต่เสียงเครื่องมือแพทย์ก็เบาจนแทบไม่ได้ยิน ผู้ป่วยสลับสนิท มีเพียงแสงไฟสลัวตามทางเดินที่ยังคงส่องอยู่ เวลาล่วงเลยจนเกือบตีสอง อยู่ๆ เธอก็ได้ยินเสียงดังขึ้นจากห้องผู้ป่วยว่าง ห้องที่ไม่มีใครพักอยู่เลย เสียงเหมือนมีใครลาดเก้าอี้ ครืด ครืด ดังชัดเจนในความเงียบ เธอกลืนน้ำลายลงคอ พยายามรวบรวมความกล้า เดินไปดูด้วยตัวเอง ไฟฉายในมือส่องไปข้างหน้า กวาดไปตามประตูห้องเรียงยาว จนหยุดอยู่ที่ห้องหมายเลขสิบสอง ประตูห้องนั้นปิดสนิท แต่เสียงเก้าอี้ยังคงดังต่อเนื่อง ราวกับมีใครบางคนกำลังนั่งขยับอยู่ข้างใน เธอสูดลมหายใจลึก แล้วค่อยๆ บิดลูกบิดประตู ประตูเปิดออกช้าๆ ส่งเสียงเอียดอาด และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เก้าอี้ไม้ตัวเก่า ขยับเองกลางห้อง เลื่อนไปข้างหน้าเล็กน้อย ก่อนจะหยุดนิ่ง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอก้าวถอยหลัง แต่แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินวนรอบตัวเธอ ก๊อก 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 ทั้งที่ในห้องนั้นไม่มีใครนอกจากเธอคนเดียว เธอพยายามจะวิ่งออกไป แต่ประตูกลับปิดดังปัง ล็อกจากด้านในเอง เธอหันควับไป แสงไฟฉายส่องไปยังมุมห้อง และที่ตรงนั้นมีร่างผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดคนไข้สีขาวซีด นั่งก้มหน้าอยู่บนเก้าอี้ เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้น ฮือ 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 ดังจนขนทั้งตัวเธอลุกสู้ เธอเรียกชื่อพระที่ห้อยคอ สวดมนต์ออกมาเสียงสั่น แสงไฟฉายกระพริบทีที และในวินาทีนั้น ร่างผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าซีดขาว ดวงตาขาวโพลน และปากที่เต็มไปด้วยเลือดกำลังยิ้มกว้างให้เธอ พยาบาลสาวยืนตัวแข็ง ใบหน้าซีดเผือด ตาจ้องมองภาพตรงหน้ายังไม่อยากเชื่อ ร่างผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดคนไข้สีขาวซีด เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ดวงตาขาวโพลนไร้แก่นสาร ปากแสยะยิ้มกว้างจนถึงแก้ม เลือดไหลซึมเป็นทาง เธอพยายามกรีดร้อง แต่เสียงกลับไม่ออก เหมือนคอถูกกดไว้ด้วยบางสิ่ง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงสะอื้นยังคงดัง ฮือ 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 ดังปนกับเสียงหัวเราะเบาๆ ฮือ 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 เธอถอยหลังจนชนผนังห้อง ไฟฉายในมือดับสนิท เหลือเพียงความมืดและความเย็นยะเยือกที่ปกคลุมไปทั่วร่างกาย อยู่ๆ ประตูห้องก็เปิดออกเองดัง อีด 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 พร้อมเสียงลมพัดแรงวบเข้ามา เธอรีบคว้าโอกาสนั้น วิ่งพุ่งออกมาทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบขาดใจ เมื่อออกมาสู่ทางเดิน เธอมองกลับไปที่ห้องหมายเลข สิบสอง ประตูห้องปิดสนิทเหมือนไม่เคยถูกเปิด ความเงียบเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เธอวิ่งกลับไปที่ห้องพยาบาล เพื่อนร่วมเวรเห็นท่าทางตกใจ รีบเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอพูดไม่ออก ได้เพียงนั่งหอบหายใจ มือสั่นเทาจนจับอะไรไม่อยู่ คืนนั้น เธอไม่กล้าแม้แต่จะก้าวออกไปตรวจอีก ได้แต่นั่งนิ่ง ๆ อยู่ในห้องพยาบาล จ้องเข็มนาฬิกาที่เดินไปอย่างเชื่องช้า รอให้ถึงเวลาเช้าอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อถึงเช้าวันรุ่งขึ้น เธอตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้หัวหน้าพยาบาลฟัง หัวหน้าทำหน้าเครียด ก่อนจะถอนหายใจยาว แล้วพูดเบาๆว่า พวกเราไม่ค่อยอยากพูดถึงห้องนั้นหรอก เมื่อหลายปีก่อน มีคนไข้ผู้หญิงเสียชีวิตในห้องนั้น เธอผูกคอตายกลางดึก เพราะทนโรคร้ายและความโดดเดี่ยวไม่ไหว หัวหน้าพยาบาลเล่าต่อว่า หลังจากวันนั้น พยาบาลหลายคนเคยได้ยินเสียงร้องไห้ เคยเห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่ในห้อง จนสุดท้ายห้องหมายเลข สิบสอง ถูกปิดตาย ไม่มีใครกล้าใช้มันอีกเลย พยาบาลสาวนั่งฟัง ใจสั่นไม่หยุด เพราะทุกสิ่งที่เธอเจอ ตรงกับเรื่องเล่าที่หัวหน้าเล่าให้ฟังทุกอย่าง
หลังจากได้ยินเรื่องเล่าจากหัวหน้าพยาบาล เธอก็ยิ่งรู้สึกกลัวมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็เริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เจอไม่ใช่แค่ภาพหลอน หากแต่เป็นวิญญาณจริงๆ ของผู้หญิงที่จากไปในห้องนั้น คืนนั้น เธอต้องกลับมาเข้าเวรอีกครั้ง ใจหนึ่งก็ไม่อยากมา แต่อีกใจก็พยายามบอกตัวเองว่าต้องเผชิญหน้ากับมันให้ได้ เวลาผ่านไปจนเกือบเที่ยงคืน เสียงร้องไห้ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ฮือ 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 คราวนี้ดังชัดเจนกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เธอหลับตาแน่น สูดลมหายใจลึก ตัดสินใจเดินไปที่ห้องหมายเลข สิบสอง ประตูห้องปิดสนิทเหมือนเดิม แต่เสียงร้องไห้กลับดังออกมาราวกับมีใครนั่งอยู่ข้างใน เธอพนมมือ เอ่ยเสียงสั่นเครือว่า ถ้ามีจริง ขอให้ไปสู่สุคติเถอะนะ อย่ามาหลอกคนที่ยังทำงานอยู่เลย พวกเรายังต้องช่วยเหลือคนอีกมากมาย ทันใดนั้น เสียงร้องไห้ก็เงียบลงกระทันหัน และบรรยากาศรอบตัวก็สงบลงอย่างประหลาด แต่ยังไม่ทันที่เธอจะถอนหายใจ ประตูห้องหมายเลข สิบสอง กลับเปิดออกเองช้าๆ ส่งเสียงยีดอาร์ตก้องไปทั่วทางเดิน แสงไฟสลัวส่องเข้าไปในห้องมืดทึบ และที่ตรงกลางห้องมีร่างผู้หญิงผมยาวนั่งก้มหน้าอยู่บนเก้าอี้ เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ก่อนจะพูดเสียงสั่นว่า เจ็บ เหลือเกิน พยาบาลสาวยืนตัวแข็ง มือกำพระแน่นจนเจ็บ เธอพูดออกไปทั้งน้ำตา ขอโทษนะ เราช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ถ้าเธอยังอยู่ ขอให้หมดห่วง และไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านี้เถอะนะ ร่างผู้หญิงคนนั้นมองเธออยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่ภาพจะค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเก้าอี้ไม้เก่าๆที่ว่างเปล่า เธอยืนตัวสั่น แต่ในใจกลับรู้สึกโล่งขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เพราะเป็นครั้งแรกที่เธอไม่รู้สึกถึงความกดดันหรือเสียงร้องไห้ที่เคยหลอกหลอน
คืนนั้น เวรดึกผ่านไปอย่างสงบ ไม่มีเสียงประหลาด ไม่มีเงาใด ๆ ปรากฏ ราวกับทุกอย่างได้รับการปลดปล่อยไปแล้วจริง ๆ
เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จริงที่พยาบาลสาวคนหนึ่ง ได้พบเจอในเวรดึกที่ตึกอายุรกรรมเก่าแห่งนั้น เธอยืนยันว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งเสียงร้องไห้ เงาผู้หญิง และร่างที่เธอเห็นในห้องหมายเลข สิบสอง ไม่ใช่เพียงภาพหลอน แต่เป็นวิญญาณของคนไข้ผู้หญิง ที่จากไปด้วยความเจ็บปวด และความโดดเดี่ยว หลังจากคืนนั้น เธอไม่เคยได้ยินเสียงร้องไห้จากห้องนั้นอีกเลย แม้ตึกเก่ายังคงมีบรรยากาศหลอนๆ แต่เธอเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นได้รับการปลดปล่อยแล้ว เรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่า บางครั้งวิญญาณที่วนเวียนอยู่ ไม่ได้อยากมาหลอกหลอนใคร แต่อาจเพียงอยากให้ใครสักคน รับฟังความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน และส่งคำอธิษฐานให้เธอไปสู่ที่ที่ดีกว่า หากคุณผู้ฟังเคยเจอเรื่องราวลี้ลับในโรงพยาบาล ก็คงพอเข้าใจว่า ที่แห่งนี้ไม่เพียงเต็มไปด้วยผู้คนที่ยังมีลมหายใจ แต่ยังมีดวงวิญญาณมากมายที่ยังไม่จากไปไหน ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง เรื่องเล่าสยองขวัญ เพื่อไม่พลาดทุกค่ำคืน ที่เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องจริง ที่จะทำให้คุณขนลุกจนไม่กล้านอนคนเดียว